สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับ ของเดือนตุลาครับ มื้อนี้เดือนตุลา เห็นบ่ครับพี่น้อง กะของเดือนตุลา มื้อนี้ครับ กะอยู่ในสวนเกษตรครับ เข้ามาสวนครับ เข้ามาสวนที่ปลูกผักปลูกหยังไว้ครับ กะสืบจากคลิปก่อนนี่ครับ ผมลงคลิปเกี่ยวกับการปลูกบักฮุ่งครับ การปลูกมะละกอยังไงให้ดกครับ ยังไงให้มันดก กะที่นี่มีคนเข้ามาถามครับว่า รายละเอียดมันบ่ชัดเจนครับ ว่าการดูแลการปลูกเฮ็ดจั่งใดครับ มื้อนี้ครับ กะสิลงรายละเอียดให้มันเต็มที่เลยครับ ให้มันชัดเจน ให้มันแบบเข้าใจง่ายเลยครับ ว่าเฮาปลูกบักฮุ่งจั่งใด ปลูกพันธุ์ใดครับ ปลูกแนวดินแบบใดครับ นี่ครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ผมเอาเบี้ยบักฮุ่งมาครับ เอาพันธุ์บักฮุ่งนี่ครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง บักฮุ่งนี่ก็คือเฮากินหมากแล้วครับ เฮากินหมากสุกครับ แล้วก็เฮาเอาในมันนี่ครับ เอาในมันนี่ครับ มา เอามาเพาะใส่ถุงไว้ครับ เพาะถุงชำครับ อันนี้ก็เพาะได้ประมาณเกือบๆ 2 เดือนครับพี่น้อง ได้ประมาณส่ำนี้ครับ นี่ครับ ก็บ่ส่ำใหญ่ปานใดครับ ก็แต่ว่านี่ครับกำลังดีครับ ผมสิบ่เพาะต้นที่มันใหญ่ปานใดครับ เอาตัวประมาณนี้ครับ เพราะว่าคันมันติดแล้วครับ คันมันติด ฮากมันเดินแล้วครับ มันสิใหญ่เร็วครับ แล้วก็มันสิแข็งแรงนำครับ บักฮุ่งนี่ครับ ที่เอามาปลูกมื้อนี้ครับ เป็นบักฮุ่งสำหรับเฮ็ดส้มตำครับ สำหรับกินหน่วยดิบครับ บ่แม่นกินสุกครับ เป็นพันธุ์ขวัญดำเนินครับ เป็นขวัญดำเนิน บางคนก็สิรู้จักนำเนาะว่าบักฮุ่งขวัญดำเนินนี่เป็นหน่วยจั่งใดครับ เดี๋ยวในคลิปครับผมสิให้เบิ่งครับ ต้นที่มันเป็นหมากแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้ครับผมสิมาให้เบิ่งครับว่าการปลูกเนี่ยครับ เฮาปลูกจั่งใดครับ ไปเบิ่งนำกันครับ ครับ สำหรับดินที่สิปลูกนะครับนะ สำหรับดินที่สิปลูกบักฮุ่งเนี่ยครับ ก็แนะนำนะครับเด้อ ก็บ่ควรสิปลูกดินเป็นในดินทรายเลยครับ ดินทรายหรือว่าดินที่มันอยู่ใกล้กับแอ่งน้ำครับ กับแหล่งน้ำครับ เพราะว่าบักฮุ่งมันสิบ่มักน้ำขังครับ คันน้ำขังแล้วก็คือฮากสิเน่าครับ ใบก็สิเหลืองก็สิตายครับ ก็คือดินที่ปลูกนะครับควรสิเป็นดินเหนียวครับ นี่ครับ หม่องนี้สิเป็นดินเหนียวครับ นี่คล้ายๆเป็นโพนของผมนี่ครับ ดินเหนียวผสมดินร่วนครับ นี่ผสมดินร่วนนิดหน่อยครับ นี่ครับ ก็สิปลูกหม่องนี้ครับ มาให้เบิ่งครับ วิธีปลูกปลูกได้ครับ นี่ครับพี่น้อง วิธีขุดหลุมครับ ก็บ่ต้องขุดลึกครับ ขุดประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็คิดว่านี่ครับ นี่ครับ ขุดประมาณให้มันท่วมถุงดินที่เฮาเอามานี่ครับ มาปลูกนี่ครับ นี่ครับ มาเบิ่งวิธีปลูกครับ นี่ครับพี่น้อง ครับ ค่อยๆเอาดินลงนะครับเนาะ นี่ครับ ครับ เสร็จแล้วครับพี่น้อง นี่ เอาน้ำหดครับ ตอนนี้ก็เอาน้ำหดครับ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับ นี่ครับ นี่ ก็ปลูกให้มันประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็สิเอาน้ำมาหดครับ เอาน้ำมาหดมันครับ นี่ครับ ให้มันฟื้นตัวไวครับ ให้มันฟื้นตัวครับ นี่ครับ นี่ครับ บ่ต้องให้หลุมเลิกปานใดนะครับ เด้อ ก็ให้พอดีประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลูกอีกสักสามต้นให้มันเหลือนะครับ ที่มันเหลือนะครับ นี่ครับพี่น้อง ให้เบิ่งครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ หลังจากปลูกแล้วล่ะครับ นี่ครับ ก็ให้ดินมันแน่นครับ ก็บ่ต้องเฮ็ดหลุมใหญ่ครับพี่น้อง หลุมประมาณนี้แหละครับ แล้วก็บ่ต้องให้มันสูงหรือว่าให้มันต่ำเกินครับ บ่ให้มันน้ำมันขังครับ นี่ครับ ประมาณครับ นี่ครับ ก็ขออนุญาตปลูกอีกสามต้นครับ ที่มันเหลือนะครับเด้อ แล้วก็สิให้เบิ่งครับตอนหดน้ำครับ หลุมบ่ต้องเลิกนะครับพี่น้อง หลุมบ่ต้องเลิกครับ หลุมพอประมาณนี้ครับ บ่ต้องเลิกหลายครับ แล้วก็บ่ให้มันอมน้ำครับ นี่ครับ ฝังดินให้มันกลบครับ กลบต้นมันครับ นี่ครับ บีบให้มันแน่นครับ จักหน่อยหนึ่งครับ บ่ต้องให้มันแน่นหลายครับ นี่ครับ แล้วล่ะครับพี่น้อง ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากเราปลูกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ก็หดน้ำครับ นี่ครับ หดน้ำก็หดจนมันติดแล้วครับ ช่วงหน้าฝนก็บ่ต้องหดหลายก็ได้ครับ เพราะว่ามันฝนตกตลอดอยู่ครับ นี่ครับ หดให้ชุ่มเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ก็ช่วงแรกๆ ก็พยายามหดซุมื้อนะครับ จักประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ให้ต้นบักหุ่งมันติดครับ บ่ให้มันตายครับพี่น้อง นี่ครับ เพราะว่าตอนกลางเว็นนี่ครับ แดดมันแฮงครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ได้แล้วครับ อันนี้เป็นบักหุ่งขวัญดำเนินครับ นี่ครับ เราปลูกไว้แล้วครับ นี่ ดินก็สิเป็นดินที่บอกแล้วครับ เป็นดินเหนียวครับ ดินเหนียวปนดินร่วนจักหน่อยหนึ่งครับ นี่ครับ บักหุ่งสิมักดินแบบนี้ครับ มันสิบ่มักน้ำขังนะครับ บ่มักน้ำดินที่มันชุ่มน้ำครับ เช่นว่าดินทรายครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งครับ ต้นที่ปลูกอาทิตย์ก่อนครับพี่น้อง แล้วก็ต้นที่ปลูกเดือนหนึ่งแล้วครับ เป็นจั่งใดมาเบิ่งกันครับ อันนี้สิปลูกสลับกับข้าวโพดนะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ข้าวโพดกำลังงามเลยครับ ตอนนี้ครับ นี่ ข้าวโพด เป็นข้าวโพดหวานครับ สีเหลืองครับ นี่ครับพี่น้อง <clears throat> เห็นเบิ่งครับ ปลูกอาทิตย์ก่อนนี่ครับ นี่ครับ นี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ ก็เริ่มติดแล้วครับ ใบเริ่มสีสดชื่นแล้วครับ ใบสีเขียวแล้วครับพี่น้อง นี่ เห็นบ่ครับ เบี้ยผมปลูกมันสิบ่เอาเบี้ยใหญ่ครับ นี่ เห็นเบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ อันนี้คือแสดงว่าติดแล้วครับ นี่ ใบบ่เหี่ยวแล้วครับ ใบสดชื่นนี่ครับ นี่ กับหลังจากที่มันติดแล้วครับ หลังจากที่เฮาฮู้ว่ามันติดแล้วครับ เฮาก็สิต้องเอา นี่ครับ เอาฝุ่นขี้ไก่ครับพี่น้อง นี่ครับ ขี้ไก่แกลบนี่ครับ มาโรยครับ มาโรยรอบๆ บริเวณต้นมันนี่ครับ บ่ต้องหนาเด้อพี่น้อง คันหนาหลายมันสิเหี่ยวครับ เพราะว่ามันเค็มครับ โรยบางๆ ครับ นี่ครับ โรยลงบางๆ ครับ ให้ต้นบางๆ จั่งซี้แหละครับ นี่ครับ ก็เพิ่งปลูกครับพี่น้อง ปลูกอาทิตย์ก่อนครับ ช่วงหน้าฝนก็สิติดง่ายจักหน่อยหนึ่ง นี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ ติดแล้วครับ เห็นบ่อีกต้นหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ กำลังงามเลยครับพี่น้อง นี่ อาทิตย์หนึ่งครับพี่น้อง นี่อาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวสิให้เบิ่งต้นที่ปลูกแล้วประมาณ 1 เดือนครับ อายุ 1 เดือนครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ นี่ครับ นี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ อันนี้คือต้นอายุ 1 เดือนครับ เห็นบ่ครับ นี่ ติดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับคือข้อดีของมันครับ เฮาปลูกตอนที่มันทันได้ใหญ่ปานใดครับ ต้นน้อยๆ เลยครับ คันฮากมันเดินหรือว่ามันได้รับอาหารจากปุ๋ยนี่ครับ เห็นบ่ครับ ผมก็สิใส่ปุ๋ยขี้ไก่ครับ นี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ โรยรอบๆ ต้นนี่ครับ มันก็สิใหญ่แล้วครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ นี่อายุ 1 เดือนนะครับ นี่อายุ 1 เดือนครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งบักฮุ่งที่ปลูกประมาณช่วง 2 เดือนแล้วครับ 2 เดือน 3 เดือนแล้วครับ แล้วก็มันสิเริ่มให้ผลแล้วครับ บักฮุ่งผลน้ำนวลนี่ครับ ไปเบิ่งนำกันครับ มีหลายรุ่นครับ มีหลายระยะครับ เพราะว่าอันนี้ทดลองมาแล้วครับ มันได้ผลครับ ก็เลยสิมาแนะนำให้เบิ่งครับพี่น้อง อาจสิฮกจักหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่าหน้าฝนก็พยายามสิเอาหญ้าให้มันได้ครับ นี่ครับพี่น้อง ต้นนี้อายุประมาณ 3 เดือนครับ กะสิบ่สมบูรณ์ปานใดครับ เพราะว่าหญ้าหลายครับพี่น้อง แต่ว่าให้เบิ่งครับ นี่ครับ เริ่มติดแล้วครับ นี่ครับ เริ่มติดหมากแล้วครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ ก็ประมาณ 3-4 หน่วยครับ ทันได้ดกครับ นี่ครับ เดี๋ยวเอาหญ้าออกก็สิเอาปุ๋ยมาใส่ครับ ก็ปุ๋ยที่ผมใส่นะครับ เป็นขี้งัวครับ ตัวนี้ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง หลังจากต้นมันใหญ่แล้วครับ เพราะว่าขี้ไก่มันสิเข้มหลายครับ แล้วก็เอาหญ้ายากครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ เอาขี้งัวครับ ขี้งัวแห้งนี่ครับ มาโรยรอบๆ ต้นมันครับ เห็นบ่ครับ ฮากบักฮุ่งพี่น้อง มันสิบ่อยู่เลิกเด้อครับ มันสิกินอยู่เหนือผิวดินนี่ครับ เห็นบ่ครับ เห็นฮากบ่ครับ นี่ นี่ครับ ฮากมันครับ นี่ มันสิกินอยู่เหนือดินครับ นี่ครับ เฮาก็เอาขี้ไก่ขี้งัวสิครับ มาโรยครับ ต้นน้อยๆ นี่ครับ ผมสิเอาขี้ไก่นะครับ มาโรยครับ แต่ว่าคันต้นใหญ่แล้วครับ สิครับ ผมสิเอาขี้งัวครับ เพราะว่าคันมันงามหลาย คันมันดกหลาย ต้นมันก็สิเลี้ยงลูกบ่ไหวครับ ก็สิบ่เร่งปุ๋ยปานใดครับ ก็บ่เร่งปานใดครับ ขี้งัวนี่ก็โอเคครับ ก็ดีแบบนึงครับ นี่ครับ สิให้เบิ่งต้นที่มันดกครับพี่น้อง ให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับ ต้นที่มันดกครับ ครับ เดี๋ยวผมสิมาให้เบิ่งต้นบักฮุ่งหรือต้นมะละกอนะครับ ที่ปลูกอาทิตย์ก่อนนี่ครับพี่น้อง ให้เบิ่งต้นอาทิตย์ก่อนที่ปลูกอะครับ มันก็เริ่มติดแล้วครับพี่น้อง ครับ ปลูกช่วงหน้าฝนก็สิดูแลง่ายจักหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่ามันบ่ได้ขาดน้ำครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็คือพันธุ์เดียวกันครับ ปลูกตอนที่มันขนาดเดียวกันเลยครับพี่น้อง แต่ว่าอายุประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละครับ ที่เอามาลงดินนี่ครับ เบิ่งดูครับ นี่ครับ ก็เริ่มสดชื่นแล้วครับ เริ่มเขียวแล้วครับ แสดงว่าติดแล้วครับ ต่อไปก็ต้องบำรุงครับ เมื่อวานนี่ครับ ผมเอาปุ๋ยขี้ไก่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ ขี้ไก่แกลบครับ เห็นบ่ครับ เอามาโรยรอบๆ ต้นมันครับ บ่ต้องหลายนะครับพี่น้อง มันสิตายครับ ขี้ไก่มันสิเค็มครับ มันสิเค็มหลายก็บ่ต้องเอาโรยหลายครับ โรยพอสมควรนี่ครับ บางๆ ครับ บางๆ ครับพี่น้อง บ่ต้องให้โรยหลายครับ ให้เบิ่งอีกต้นหนึ่งครับพี่น้อง หลังจากที่มันติดแล้วครับ หลังจากที่เราปลูกแล้วรู้ ฮู้ว่ามันติดแล้วครับ ก็เอาขี้ไก่นี่ครับ มาโรยต้นมันครับ นี่ครับ รอบๆ ต้นมันครับ นี่ครับ บ่ต้องหนาหลายพี่น้อง เอาบางๆ ก็ได้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวบักฮุ่งสิตายครับ บักฮุ่งสิตาย นี่ครับ อายุของมันก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ หลังจากที่ปลูกครับ สิให้เบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ ที่อายุประมาณ 1 เดือนครับ สิเป็นจั่งใดไปเบิ่งกันครับ มาเบิ่งครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดหวานครับ ข้าวโพดหวานสีเหลืองครับ นี่นะ ปลูกแซมครับพี่น้อง กำลังงามเลยครับ นี่ครับ ให้เบิ่งครับ นี่ครับ ให้เบิ่ง ให้เบิ่งพี่น้อง ต้นใหญ่ปะครับ อันนี้ก็เป็นบักฮุ่งต้นส่ำที่ปลูกมื้อนี้แหละครับ เบิ่งดูพี่น้อง นี่เบิ่งขนาดนะครับ เบิ่งดูครับ นี่ เบิ่งดูครับขนาด อายุ 1 เดือนครับ กำลังงามเลยครับพี่น้อง นี่ กำลังงามเลยครับ นี่ ก็ดูแลโดยขี้ปุ๋ยขี้ไก่ครับพี่น้อง เห็นป่ะครับ ให้ปุ๋ยขี้ไก่ครับ หลังจากครบ 1 เดือนครับ ก็ให้ปุ๋ยอีกเทื่อหนึ่งครับ นี่ครับ กำลังงามเลยครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ ที่ปลูกได้ประมาณ 3 เดือนแล้วครับ 3 เดือนกว่าครับ กำลังสิให้ดอกแล้วก็ให้ผลแล้วครับ ไปเบิ่งกันครับ นี่ครับพี่น้อง ให้เบิ่งครับ ให้เบิ่งต้นบักฮุ่งพันธุ์ขวัญดำเนินครับ อายุประมาณเกือบ 4 เดือนแล้วครับ 3 เดือนครึ่งครับพี่น้อง ให้เบิ่งครับ ครับ ให้เบิ่งความสมบูรณ์ของมันครับ เบิ่งดูครับพี่น้อง กำลังออกหมาก เป็นผลผลิตแรกของต้นมันเลยครับ เบิ่งดูครับ นี่ครับ ก็บ่ทันได้สมบูรณ์ปานใดครับ ให้เบิ่งดูครับ นี่ครับ ก็หมากทันได้หลายครับ เพิ่งออกหนแรกครับ ก็เลยบ่ค่อยสิ สมบูรณ์ปานใดครับบ่ค่อยดกปานใดครับดอกทั้งดอกทั้งหมากครับมึงดูพี่น้องนี่ครับนี่ครับ มึงดูครับปลูกบ่โดนครับประมาณ3 เดือนกว่าก็ได้กินแล้วครับ ก็ได้กินมาแล้วครับนี่ครับมึงดูครับเมื่อวานนี่ครับ ผมก็เอาโรยด้วยปุ๋ย อันนี้เป็นขี้งัวนะครับพี่น้องนี่ครับนี่ ปุ๋ยขี้งัวครับขี้งัวใกล้ๆก็ได้ครับแล้วแต่สะดวกครับพอดี อยู่บ้านมีทั้งสองชนิดเลยครับก็เลย เอาตัวใหญ่นี่ครับเอาปุ๋ยขี้งัวมาใส่ครับนี่ครับปุ๋ยขี้งัวครับมันสิบ่ค่อยเข้มปานใดครับบ่ค่อยเข้มปาน ขี้ไก่ครับก็ใส่ได้หลายครับ ใส่รอบๆต้นเลยครับพี่น้องบ่ต้องใส่หนาปานใดครับแต่ว่าก็ใส่เรื่อยๆครับเบิ่งครับ เพราะว่าให้เบิ่งฮากบักฮุ่งครับต้นฮากมะละกอมันครับพี่น้องฮากมันครับเห็นบ่ครับนี่ ฝั่งหนึ่งครับนี่ครับเห็นเบิ่งครับนี่ ครับฮากมะฮุ่งฮากมะละกอครับ มันสิหากินอยู่แถวๆผิวดินครับบ่ได้ลงเลยครับฮากบักฮุ่งสิกินอยู่ในน้ำเลาะๆต้นมันครับจังซี่ครับนี่เห็นบ่ดูครับนี่เห็นบ่ครับ ครับเพราะฉะนั้นเราคือให้ปุ๋ยนี่ครับต้องให้ อยู่ประมาณเงามันนี่ครับเพราะว่าฮากมันสิบ่ได้ออกไปไกลครับนี่ครับฮากมันก็สิอยู่เลาะต้นนี่ครับ นี่ครับให้เบิ่งอีกต้นนึงครับต้นที่มันดกครับต้นที่มันดกครับอยากนำเสนอครับพี่น้องให้เบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง <laughs> ให้เบิ่งครับพี่น้องต้นนี้กับประมาณปีกว่าแล้วครับเกือบปีครึ่งแล้วครับพี่น้อง ให้เบิ่งครับเพราะว่าช่วงเดือนก่อนนี่ครับฝนตกชุกครับพายุเข้าหลายครับให้เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งเหงามันครับเบิ่งเหงาเบิ่งฮากมันครับนี่ครับนี่ก็ ผมใส่ปุ๋ยขี้งัวนะครับพี่น้องนี่ครับขี้งัวแห้งครับโรยรอบต้นครับพี่น้องให้เบิ่งครับ มันหนักลูกหลายครับผมก็เลยต้องใส่ไม้ครับมาค้ำครับไม้ไผ่มาค้ำมันครับพี่น้องครับ เบิ่งสั่นครับ โค่นแน่นอนนะครับพี่น้องหักแน่นอนเลยครับนี่ครับ พยุงไว้ครับเพราะว่าให้เบิ่งหมากครับพี่น้อง ให้เบิ่งบักฮุ่งต้นนี้ครับพี่น้องมาดูพี่น้องมาดูครับ นี่ แหละครับเบิ่งดูครับพี่น้อง ดกบ่ครับ ก็คือนี่นะครับ step เดียวกันครับก็คือเอาเบี้ยมันครับมาเพาะ เมล็ดครับ ในมันครับมาเพาะเมล็ดแล้วก็ พออายุได้ประมาณเดือนหนึ่งกว่าๆนะครับเราก็เอามาลงดินครับ ครับนี่ครับแล้วก็รดน้ำครับดูแลน้ำตลอดครับแล้วก็ ให้ปุ๋ยครับพี่น้องให้ปุ๋ยขี้ไก่ หรือว่าปุ๋ยขี้งัวครับผสมกันครับสลับกันครับนี่ครับ ก็สิให้ออกลูกออกดอกตลอดเลยครับพี่น้องให้เบิ่งครับ ดูครับ ผลก็ยังกำลังสิออกเป็นหมากอ่อนแบบนี้ครับเป็นดอกอ่อนกับมีครับพี่น้องมันดูครับนี่ มันดูครับต้องใส่ไม้ค้ำด้วยครับนี่ มันดกหลายครับ ให้เบิ่งอีกชุดหนึ่งครับพี่น้องอยู่ใกล้กันนี่แหละครับ ก็ว่า ขอโทษนะครับด้วย ค่อนข้างสิรกจักหน่อยหนึ่งครับเพราะว่าช่วงหน้าฝนครับมันเอาหญ้ายากครับ มาให้เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งหุ่นเดียวกันครับอายุประมาณปีครึ่งครับ ปลูกได้ปีครึ่งแล้วครับพี่น้องนี่ครับ นี่ ดินตรงนี้ก็สิเป็นดินเหนียวนะครับ เป็นดินโพนครับพี่น้องนี่ครับ เป็นดินโพนนี่ครับ นี่ครับเบิ่งให้เบิ่งครับนี่ เป็นขี้งัวครับพี่น้อง ขี้งัวขี้ไก่ที่ใส่ได้ประมาณ 3 เดือนแล้วครับ 2 เดือน 3 เดือนแล้วครับ นี่ครับ เริ่มสีจางแล้วครับ เริ่มสีเป็นสีธรรมดาแล้วครับ ปกติแล้วครับ แต่ว่าให้เบิ่งต้นมันครับพี่น้อง ดูครับ กระดกครับ นี่ครับ อาจจะบ่ดกส่ำต้นแรกครับ แต่ว่าเบิ่งหมากพี่น้อง หมากใหญ่ หมากสมบูรณ์ครับ นี่ ก็เอาไปหลายหมากแล้วครับ นี่ครับ เอาไปเฮ็ดส้มตำหลายหลายหมากแล้วครับ บ่ให้มันไว้หลายครับ อย่าให้มันโค่นครับ พี่น้อง เบิ่งดูครับ นี่ ก็เป็นหมากเป็นผลดีครับ นี่อีกต้นหนึ่งครับพี่น้อง นี่อยู่ใกล้กันนี่ครับ ให้เบิ่งครับ นี่ นี่ครับ เบิ่งดูครับพี่น้องพุ้นล่ะ เดี๋ยวซูมไปเบิ่งครับ ซูมถึงบ่เนาะ ครับพี่น้องเบิ่งดูครับพุ้น พุ้นล่ะครับพี่น้อง <laughs> เต็มเลยครับ เบิ่งดูครับ นี่ครับ ก็บ่ได้ซื้อครับ บ่ได้ซื้อพันธุ์ครับ บ่ได้ซื้อเป็นต้นอ่อนมาจากแหล่งขายต้นไม้ครับ ก็เฮาอาศัยว่าเฮากินหมากมันครับ เป็นหมากสุกครับ แล้วก็เฮาก็เอาในมันไว้ครับ เอาในมันไว้ แล้วก็ช่วงถึงฤดูฝนครับ ถึงฤดูฝนเฮาก็เอาในนี่ครับ มาเพาะใส่ถุงครับ เพาะใส่ถุงไว้ประมาณ พอมันเกิดได้อายุประมาณเดือนกว่าครับ ที่เห็นในรูปตอนแรกแหละครับ นะครับ พอปลูกได้เดือน อายุได้เดือนกว่าครับ ก็เอามาลงดินครับ เอามาลงเลยครับ เอามาลงเลย แล้วก็รดน้ำครับ ดูแลให้มันครับ นี่ครับ สิให้เบิ่งหม่องนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ต้นนี้ครับ นี่ ช่วงนี้มันสิบ่งามครับ เพราะว่าดินหม่องนี้มันสิเป็นดินทรายครับ แล้วก็หม่องเป็นดินน้ำขังครับ ช่วงหน้าฝนครับ นี่ครับ เบิ่งดูครับ บ่งามครับ ใบก็สิบ่ดีครับ เบิ่งดูครับ นี่ครับ นี่ครับ ข้อเสียครับ เสียดายอยู่ครับพี่น้อง เลือกปลูกผิดหม่องครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกชุดหนึ่งครับพี่น้อง นี่ ให้เบิ่งครับ นี่ครับ อันนี้ก็อายุประมาณเดือนปีกว่าแล้วครับ นี่ครับ มาดูครับพี่น้อง นี่ครับ หมากเริ่มสุกแล้วครับ ต้นนี้ครับ เพราะว่าเป็นตั้งแต่ต้นฤดูฝนครับ ประมาณได้ปลายเมษาครับ มันเป็นหมากครับ ดูครับพี่น้อง ดกเต็มต้นด้วยกันครับ ดู ให้เบิ่งปลายครับพี่น้อง ปลายก็เป็นหมากหลายครับ อันนี้ก็อีกสองต้นครับพี่น้อง นี่ สองต้นครับ อันนี้ก็ต้องใส่ไม้ค้ำครับ มึงดูครับ เพราะว่าหมากมันหนักครับพี่น้อง มึงดูครับนี่ มันหนักหมากหลายครับ นะครับ มึงดูครับนี่ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งครับนี่ มืดจะน้อยนะครับเด้อ เพราะว่ามันค่ำแล้วครับ ให้เบิ่งครับพี่น้อง มึงดูครับ ผมสิซูมให้เบิ่งครับ เลยครับพี่น้อง อยู่ปลายๆกันยังมีเลยครับ นี่ครับ มึงดูครับ นี่ครับ มึงดูครับ ก็สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิป การปลูกบักฮุ่ง การดูแลบักฮุ่งครับ มะละกอเนี่ยครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดมันยังสิดกครับ เฮ็ดจั่งใดมันยังค่อยสิได้ผล กะผมก็มาอธิบายให้ฟังนะครับเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เห็นบ่ครับ ก็ให้อธิบายให้ฟังโดยละเอียดนะครับเนาะ แต่ว่าคันพี่น้องผู้ใดเพิ่นบ่เข้าใจหรือว่ามีข้อสงสัยนะครับเนาะ ก็คอมเมนต์มาได้ครับ คอมเมนต์มาถามได้ครับ ผมก็สิตอบตามที่ผมเข้าใจครับ เพราะว่าวิธีปลูกของผมอาจสิบ่ถูกต้องนะครับ แต่ว่าผมปลูกจั่งซี้แล้วมันได้ผลครับพี่น้อง มันก็ดูแลง่ายครับ แล้วก็เฮาบ่ได้ใช้ต้นทุนหยังหลายครับ เพราะว่าปุ๋ย เฮาก็ใส่ปุ๋ยขี้งัวครับ ขี้ไก่ครับพี่น้อง บ่ได้ว่าใส่ปุ๋ยสูตรนั้นสูตรนี้ครับ นี่ครับ บักฮุ่งก็งามก็ดกครับพี่น้อง มาดูครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ก็สิขอจบเพียงแค่นี้ครับ ก็สำหรับผู้ใดที่มักหรือว่าถูกใจนะครับเนาะ อย่าลืมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามให้นะครับ สำหรับคลิปต่อไปสิมีหยังก็คอยติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ